มาถึงกับพ่นลมโอ้โห เป็นการทำความเคารพนะคะแบบ คำนับฟ้าดินโอ้ย วันนี้พ่อแสนชัยไปขึ้นหญ้านะคะวันนี้น้องแสนชัยก็เลยไม่ได้ปรากฏ ตรงนี้ ทำไมมันเอียงๆ ตึ๊ด ชัยหยุดอีกแล้ว ใบบุญดูสูงขึ้นไหมก็น่าจะสูงขึ้นทุกวัน
สูงขึ้นนิดนึง
แล้วเคนนะชีชีอยู่ไม่สุขแล้วชีชีอยู่ไม่สุขแล้วจะได้กินดีใจเหลือเกิน โอ้ยขอบคุณนะคะ
ขอบคุณข้าวกัน
จิ๋วกำลังหาเห็ด
ชี้
เพิ่งเข้ามาไปหาใบบัวยังคะอันนี้เพิ่งผ่านน้องใบบัวมาแต่ว่าแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวป้อนอาหารของคุณแม่ก่อน คุณแม่ชีชี
ขอบคุณครับ
เอ็นดูความวน
วนนะ
เดินวนด้วยความดีใจขอบคุณนะคะแอดกำนัน โอเคหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะ ช่วยเหลือตัวเอง <laughs> อ๋อยนุ่น ไปละทิ้งตะกร้าไปหาลูกสาวละ เธอไม่รักเอาของแม่ชีไปให้ลูกสาวสักหน่อย
เดี๋ยวของใบบุญนะครับ
อ้าวฝาก อยากให้บี้ตรงไหนนะคะฝากแอดกำนันได้เลยตอนนี้นาทีทอง
ที่ตรงนี้ก็ได้นะ
<laughs> ฉันกัดฟันแล้วนะ
กัดฟันแล้วหนึ่ง
<laughs> ฉันกัดฟันแล้วหนึ่งนะ
โอ้โหมันน่ารักจังเลย
โอ้โหนะคะเป็นคำเกริ่น วิแม่ล่วง
ก็จะมีความรู้สึกก็จะอยู่
ถูไถเลขออกไปแล้วนะคะเผื่องวดหน้า
เลขออกไปแล้วนะ
โอ้ย
อันนี้ไม่
ใบบุญน้ำเมยคนละ3เธอจะต้องไปดูลูกค้าใช่ไหมเดี๋ยวฉันเดินเอง หรือว่าเธอจะเอามาให้ลูกก็แล้วแต่
อีกแค่อะไรก็เดี๋ยวไปเอามาให้
อันนี้ 3น้ำเมย3
เดี๋ยวไปเอามาให้อีกโอเค อยู่ไปนี่ก่อน
ของคุณ
คุณก็เฟิร์นไปก่อนนะ คุณก็เฟิร์นไปก่อนนะ
เอาพิชยาคุณพิชยาอยู่ก็เฟิร์นก่อนนะ
คุณก็เฟิร์นไปก่อนนะ จะเอามาให้
เดี๋ยวพ่อไปเอา
โอเคนะ
ยืนนิ่งเชียว
สามยืนนิ่ง
ยืนนิ่งเชียว
เด็กหญิงใบบัวมา
พี่เอกหนีเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แอดสาวนะคะคุณครู ดิฉันไม่ใช่แอดสาวนะคะยังไม่ต้องหนีอะไม่ต้องหนีนะคะ
เฟิร์สของ เมยสามแล้วก็ของ
ใบบุญ3
เด็กสามน่ะ
ใช่
เด็ก
เด็กรอแป๊บนะลูก อ๋อไอ นี่คือดีที่สุดแล้ว ลอยหน้าลอยตา อยากเขียนที่ท้องใบบุญเชิญหยุ่มได้ หยุ่มได้ค่ะแต่น้องจะให้หยุ่มไหมไออีกเรื่องหนึ่ง ส่วนคนนี้ <laughs> ก้มหน้าจูบดินแล้วนะคะ อ๋อคุณรัตติยาตะกร้าใหญ่5ตะกร้า อาจจะต้องขอเวลานะคะเพราะว่าตะกร้าใหญ่นี้เรายังไม่มี standby อาจจะเป็นหลังไมค์นะคะคุณรัตติยา คมแสนเล็บขาวดีจังนี่ตามโคชลักษณ์แล้วช้างที่เล็บขาวถือว่าเป็นช้างที่นิสัยดีโคชลักษณ์ดีนะคะ แต่ โคชลักษณ์อาจจะเพี้ยนๆได้ <laughs> เมื่อเราเห็นนะคะสิ่งที่อยู่ตรงหน้ากับตามตำราที่ว่าไว้นะคะดูไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่ หางตรงซะด้วยเล็บขาวอีกนะคะโคชลักษณ์ดี โคชลักษณ์ดีไม่ได้แปลว่าไม่ดื้อ <laughs> โคชลักษณ์ดีก็ดื้อได้ ดูพี่โคดูพี่แสนล้านสิเล็บไม่ค่อยขาวเท่าไหร่แต่นิสัยนิ่งนะคะ ค่าเข้าชมเท่าไหร่ผู้ใหญ่100เด็ก50นะคะ กุลสตรีต้องนั่งกินอ้าวพ่อบอกพ่อสอนไว้ นั่งกินนอนกินกันเลยทีเดียว
ห้ามลุก
ห้ามลุก <laughs> จุดตา ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับเป็นยังอ่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณอาหารสำหรับเด็กๆโอ้ขอบคุณคุณพ่อของน้องๆด้วยที่มารับอาหารไปป้อน นะคะ เอาต้องนั่งกิน <laughs> นั่งแล้วก็ยืน ถ้ากินไม่หมดห้ามลุกใช่ไหมดิวกันไว้แล้วใช่ไหม
เดี๋ยวจะไปไว้อย่างบนหัวมันนะ
<laughs> เดี๋ยวอันนี้นอกจากจะไม่ฟังแล้วคือแบบถ้ากินพิสดารขึ้นทุกวันนะคะอะ กินแล้วมัน
เอาไว้แถวบนหัวพอไปเดี๋ยวก็ซื้อกระเป๋าหลังให้มันนะ
ดูเอายาไปไว้บนหัวขอบคุณค่ะ
หมดละ
ก็มันก็ไม่ได้มีใครแย่งนะก็ทำไมเอาไปพักไว้ พักหญ้าอันนี้ได้เวลาอาบน้ำแล้วเหรอพี่ อ้าวเหรอ
ครับวะครับครับดิ ไอ้ที่เสียงจ๋าเลยวะ คนตุ๊ก
ไม่รู้จะบรรยายยังไงกับความเป็นคมแสนนะคะ ขอบคุณครับ โอเค